ก็โอเคนะครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง Free Flow CH แล้วนะครับวันนี้เราจะมาเล่น อาร์ ดับเบิลยู วี เอส Mugen เลยรายการ Mugen รีวิวกันแล้วอีกแล้วเนาะนะครับผมโอ้โหพูดอะไรไปเนี่ยติดขัดเหลือเกินนะครับอ่ะตัวละครที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะครับผมนั่นก็คือเซเบอร์นะครับผมจากเรื่อง Fate นะครับแต่ผมไม่รู้ภาคไหนนะครับเพราะผมก็ไม่เคยดูนะครับอีกแล้วนะฮะ ไม่เคยดูนะครับสำหรับเรื่อง Fate แต่ก็น่าจะสนุกกันอยู่นะเพราะว่ามันมีหลายภาคมากนะผมอาจจะแบบ คนดูเขาอาจจะชอบไปก็เลยทำมาเยอะไงเอออาจจะใช่นะผมแล้วก็ต้องตัดไปที่ตัวเกมนะครับผมนะ ไม่ต้องตัดแล้วฮะก็กดไปให้ดูกันเลยแล้วกันนะครับผม <coughs> นะ ก็ เซเบอร์ตัวนี้ผมไม่รู้จักนะครับไม่รู้จักเลยนะครับมาเราจะมาลองดูกันอุ้ย ทำไมหนูมีหัวสีชมพูล่ะลูกไหนไหนไหน ไหนเรามาลองกันดีกว่านะครับผมท่าเดินประมาณนี้นะครับผม ถามว่าทำไมถึงไม่เราไปประวัตินะครับอย่างที่บอกไม่เคยดูนะครับผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า Fate มีกี่ภาคนะครับแล้วเซเบอร์เนี่ยเป็นเป็นใครนะเป็นนางเอกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ อุ้ย อุ้ยถ้ากระโดดแล้วหมุนติ้วด้วย สุดยอดนะครับโอ้ว้าว นะครับหมุนติ้วเลยหมุนติ้วหมุนติ้วว้าวโอเคนะครับผมถ้า dash เป็นไงวู้โอ้โหแบบเหมือนมีพลังการ dash สูงอะไรอย่างงี้อือหือสุดเกินสุดเกิน นะครับ มาเริ่มที่ skill หนึ่งกันเลยแล้วกันนี่ครับผม ฟันไปฟัน อุ้ยโอ้โหโหเท่เลยเนี่ยทำเป็นเล่นไปแล้วเนี่ยนะเท่เลยนะเนี่ย ดีไง ผมว่าเสียงมันจะดังมากแน่ๆเลยเดี๋ยวผมต้องไปปรับเอาในใน KineMaster นะครับ คือเสียงมันดังมากชัวร์ๆเลยครับเพราะว่าผมฟังเสียงคือมันดังเวอร์เลยนะครับโอเคมากดขึ้นนะครับผม นี่เป็นการฟันแบบ ทิ้งระยะ เอาเอาเอาใหม่เออไม่ต้องทางนี้ ย่า ปานวาลีอ่ะไม่ใช่ ปานวาลี ปานวาลี นี่นะครับมามา นี้เลยอ่ามา ดันดันออกดันออก โอเค กดลงเป็นยังไง ฮะ อ๋อเป็นการ แข็งตัวนะครับแข็งตัวแล้วก็อืมประมาณนี้ อืมประมาณนี้อืมอ่าถ้าจับเป็นไง ถ้าจับของโจมตีบอลจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ฟันได้ซ้ำได้ แวว อ่า อืมประมาณนี้นะครับไอโจมตีหนัก เอ้ยเอ็กซ์คาลิเบอร์โดนี่ไง อีกทีหนึ่งอืมดูรุนแรงเวอร์อืมดูรุนแรงเอาไปอีกหนึ่งที ไปกดขึ้นนะฮะ เอ้ย เราต่อ combo ได้ไหมไม่น่าได้นะครับ อ่าประมาณนี้กดขึ้นนะอุชออชอ นี่อ่าประมาณนี้ ต่อไปครับกดลงนะ ลายเด้งครับโอ้ my gosh ผมจะต้องปิดเน็ตก่อนเออ อืมอืม โอ้โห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 เท่นะเท่นะกดลงกดลงเท่มากนะครับ หนึ่งสอง สามอืมฟันแบบรุนแรงสุดๆเอ้ยคำหยาบไม่ได้รุนแรงจัดๆนะฮะรุนแรงจัดๆอืม อืม อ่ามาถ้าจับเป็นยังไงมาดูกันนะครับถ้าจับต่อยหนัก เอาไปใช้ท่านี้ดิใจเย็นอ่ะมากด อ๋อเป็นท่านี้ครับแต่ว่าเพิ่มการจับเข้าไปเฉยๆ ประมาณนั้นนะครับโอ้โหเสียง ของตก ต่อไปนะครับโจมตีหนักเอ้ยโจมตีเบากลางอากาศมาด่วนอืม อ่ะ ฮะ โอเคฟันได้ครั้งเดียวนะครับโจมตี โจมตีหนักนะครับผม ฮึบ อืมเป็นการปัดลงนะครับ ปัดลงปัดลงอืม อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอ่ะมา ต่อไปนะครับผม โจมตี แบบท่าไม้ตายกันเลยนะครับผมไปสิ่งที่หนึ่ง
教育してやる。
อุ้ย โอ้ปล่อยพลังนะ
いい機会だ。
อย่า ดีไงโดนไปเด้โดนไปหนึ่งชุดโดนไปหนึ่งกระบวนท่า กดขึ้น อืม
屍の山に
โอ้โหโอ้ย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 มันเท่จังวะมันเท่นะเนี่ยนะ ฟันฟันรัวๆฟันรัวๆอือหืออือโอ้โหเท่จริงฮะอีกทีหนึ่ง โอ้จุ๊บฮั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 จุ๊บปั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 ๊บนี่ฟันลงอ่ะ ulti นะฮะมาดูกัน ถ้าอื่นอย่างขนาดนี้ ulti จะขนาดไหนนะฮะมาดูกันว่า ulti จะทำให้เราผิดหวังไหมนะครับผมถ้าเสียงรถเสียงอะไรเข้า ลำโพงนะครับขออภัยนะครับเสียงรถคือบางคนก็ท่อดังเหลือเกินนะครับผมบ้านผมอยู่ติดถนนเลยนะครับ อ่ะมาก็ลง ulti ultimate อืมต้องไล่บทก่อน เออ เอ็กซ์โตคาลิเบอร์โอ้โหสวยจัดสวยจัดอือหือ สุดเกินโอ้โหสวยจัดเอาใหม่ฮะ โอ้ไม่วะ เซเบอร์ดา นี่ สวยจัดนะฮะโอ้โหแบบอลังการเลยนะ Mugen ทำได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งนะครับผม อ่ะอีกทีนึงนะที่สุดท้ายนะก่อนที่เราจะไปรีวิวกันแบบจริงจัง เอ็กซ์คาลิเบอร์โอ้ ถ้าเป็นฟันลงเหมือนเอาดาบอะไรเงี้ยคือหรือมันมันเป็นร่างความมืดวะร่างเนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะพลังอะไรต่างๆก็สีดำชุดก็สีดำดาบก็สีดำเออเป็นไปได้นะครับ เซเบอร์มีหลายร่างนะครับในในที่ผมโหลดมานะเป็นเวอร์ชัน นะครับก็เราจะตัดไปที่ตัวเกมกันเลยนะผมไม่เสียเวลากันจนเกินไปนะครับอ่ะไป ก็ตอนนี้นะผมลองมาเจอกันในตัวเกมที่เจอบอทกันแล้วนะผมเจอซากุระครับผมอ่ะมาเป็นยังไงถ้าเปิดตัวอืมอุ้ยเปิดตัวก็เท่นะครับเนี่ยเอ้ยไม่เอาไม่เอาไปดูเองไปมาเลยเอ็กซ์คาลิเบอร์อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนเปิดก่อนไม่ดีนะไม่ดีอุ้ยจะไป จ้าจ้าจ้า อืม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  บังทำไมโอ้โหโคตรมันดูรุนแรงนะเนี่ยนะมันดูรุนแรงอุ้ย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  อุ้ยจ้าไงโดนโดนโดนอืมมานี่มานี่ ขอจับหน่อย ขอจับหน่อย ฟันทิ้งอืมอืมจับโยนโยนโยนมามามาเลยมาเลยอืมเอ็กคาลิเบอร์ไปหนึ่งที เอาไปอีกหนึ่งทีอืมบล็อกไม่ได้จ้ะบล็อกไม่ เจยอืม โคตรเท่ เตียฟันเข้าไป โอ้แต่เก็บเกรดยากนะครับอ๋อโอเคมีท่าเก็บเกรดอยู่ก็คือท่ากดขึ้นนะครับกดขึ้นโจมตีหนักจะค่อนข้างเก็บเกรดได้ง่าย นะครับแล้วก็โดนตีนั่นแหละแต่เออเออไม่ได้หรอก อือ เอ้ย มันดูรุนแรงนะมันดูรุนแรงนะเนี่ยดีไงฟัน ฟันไปกดกดลงบ้างกดลงบ้างนี่นี่นี่อืมอืม เออ จับแล้วปัดลงอืมอย่างเท่ อืมจัดไปอืมฟัน ฮึบเอ้ยชอโอชออ๋อย่า เราใช้ท่าไม้ตายตอน โอ้โหนี่ก็ต่อยจังเลยนี่ก็ต่อยจังเลยนี่ก็ต่อยจังเลย อยู่นิ่งๆสิอยู่นิ่งๆสิจ้า กระถาตึงเงา ปาดเข้าให้อีกทีปาดอีกทีนึงอืออืออือ ฟัน นะถ้าจบเป็นไงฮะ โอ้โหแบบความมืดเกินกินนะอะไรแบบนี้ ตีเดี๋ยวฟันไปหนึ่งทีอืมอืมอะไรอะไรโอ้โอ้ต่อคอมโบกันได้ ต่อคอมโบกันได้นี่หว่าต่อคอมโบกันต่อคอมโบกันได้อยู่ต่อคอมโบกันได้อยู่นะต่อคอมโบกันได้ต่อคอมโบ อืม เออผมว่ามันจะต่อกันได้ หรือเปล่า เฮ้ยโอ้เดี๋ยว ผมเห็นท่าอะไรนะเมื่อกี้ อ้าวโอ้โหมีจับมีจับหุ้มลงด้วยนะครับพวกนี้ ฮะ อ๋อโอเควิธีการใช้นะครับผม ก็คือกดฟันนะครับกดกดลงนะครับกดลงให้ให้มันขึ้นอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วก็กด กดโจมตีแบบปกติแบบไม่ต้องกดขึ้นกดลงนะครับผมอ่า มันจะใช้แบบการจับทุ่มลงนะครับผมนะอืม แบบที่กืนที่กืน โว้พลังอัศนีปะอ่ะไม่โดนนะ โอ้โหเสียโฉมเลยเสียโฉมเลยเสียโฉมเลย เจออะไรอะไรหืมหืม หืมหืมหืม กดขึ้นปืดฟัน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 เอ้ยลงไป มาแล้วยังไง เฮ้ยอย่าเอ้ยจุดอ้ายโดนอยู่ดีเออเฮือ ไม่เราเก็บ เรียกว่าเก็บเกตเก็บเกตก่อน เก็บเกต เก็บเกตอีกนิดนึงเก็บเกต <laughs> เก็บเกตก่อนไม่ได้จะจบแบบนี้ไม่ได้นะเอ้ย จับ อันติโย โอไมวะมูชินเดรุ เอ็กซ์โตแคลิเบอร์บูมเรียบร้อยฮะ เอออย่างเท่เอือเอืออ้วอะ อืม ระเบิดเลยนะฮะ ตุ้ม ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเซเบอร์นะครับจากเรื่อง Fate นะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง Free Flow CH กันด้วยนะครับผมนะถามว่าทำไมผมถึงไม่เล่นต่อนะครับผมเพราะว่าผมอัดมาสิบเอ็ดนาทีละก็เดี๋ยวคลิปมันจะยาวจนเกินไปนะครับประมาณนี้แหละนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับผมเจอกันในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับอ่าบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับผม